อ้าวข้อใดเป็นเอกนามนะคะ เอกนามคืออะไรนะอย่างที่บอกนิยามไปเมื่อกี้นี้ เอกนามก็คือนิพจน์ที่สามารถเขียนในรูปของการคูณของค่าคงตัว ค่าคงตัวอ่ะค่าคงตัวให้เป็นหนึ่งก็ได้ คูณกับตัวแปรตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปอ้าวนี่ตัวแปรสองตัว โดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมนะคะ x กำลังหนึ่งก็เท่ากับ x y กำลังหนึ่งก็เท่ากับ y นะฮะหนึ่งก็เป็นค่าคงตัวเอามาคูณก็มีค่าเท่ากัน แสดงว่าตัวนี้เป็นป่ะ เป็นเอกนาม เพราะมันมีครบ แล้วข้อนี้ล่ะคะสองนะสองคูณด้วย x กำลังหนึ่งเนี่ยเป็นเอกนามใช่ไหมแต่มันผิดพลาดตรงไหน ตรงมาบวกสามตรงนี้แหละนะเขาพูดถึงแค่ว่าการคูณ เขาไม่ได้บอกว่าต้องมีการบวกนะเขาไม่ได้บอกว่าต้องมีการบวก เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่เป็นเอกนาม เพราะไอ้บวกสามนี่แหละ แต่เฉพาะตัวหน้าเนี่ยใช่นะคะนะตัวเฉพาะตัวนี้เป็นนะแต่ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เป็นนะเพราะมีบวกเข้ามาเงี้ยไม่ใช่นะคะอ่ะแล้วสี่ใช่ไหม สามารถเขียนในรูปของการคูณระหว่างค่าคงตัวเนี่ยค่าคงตัว กับตัวแปรตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปอ้าวไม่มีตัวแปรนะคะ มีไหมคะ มีได้ค่ะสมมุติเป็น x อ้าวทำไมจากสี่แล้วเติม x ได้เหรอ ได้เพราะว่า x กำลังศูนย์ <laughs> เขาก็บอกว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวก in r เพราะฉะนั้นเป็นศูนย์ใช่ปะใช่นะฮะเพราะ x กำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่ก็คือค่าตรงนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเอกนามไหมเป็นเอกนาม แล้วตัวนี้ใช่เปล่าอ่ามีค่าคงตัวไหมมีห้า ห้าเป็นค่าคงตัวแล้วคูณกับตัวแปรมีไหมมีตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปนะใช่และเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเป็นศูนย์หรือเป็นเต็มบวกนะอันนี้เลขชี้กำลังเป็นอะไรบางคนบอกอ้าวเลขชี้กำลังของมันเป็นหนึ่งแต่อย่าลืมว่ามันคือห้าคูณด้วย x ยกกำลังลบหนึ่งนะคะใช่ไหมล่ะมันเป็นเศษส่วนอะใช่ไหม x กำลังหนึ่งข้างล่างแต่จริงๆมันคือการคูณ x ยกกำลังลบหนึ่งถูกปะเพราะฉะนั้นกำลังของมันเนี่ยเข้าข่ายเป็นเอกนามได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรจะต้องเป็นศูนย์หรือเต็มบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นเอกนาม ไม่เป็นนะคะ ข้อนี้ล่ะเป็นไหม มีค่าคงตัวปะคะ มี เลขชี้กำลังของค่าคงตัวเป็นติดลบ เขาไม่ได้บอกว่าเลขชี้กำลังของค่าคงตัวต้องเป็นบวก เลขชี้กำลังของค่าคงตัวเป็นลบได้ และมันคูณกับตัวแปรไหม มีตัวแปร ตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปป่ะ ใช่ และเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นบวกหรือเป็นศูนย์ เป็นเต็มบวกไหม ใช่ เพราะฉะนั้นตัวนี้คืออะไร สาม ยกกำลังลบสองคูณกับ x ยกกำลังสาม เป็นเอกนาม ก็เป็นเอกนามนะคะ เริ่มดูเป็นอย่าง ทีนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ